เกษตรกร ยังมีหนี้อยู่ไหมคะ อาใครที่มีหนี้เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นก่อนบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ ลองเทียบดูว่าในระหว่างที่นักการเมืองแต่ละสมัยเข้ามาบริหารประเทศน่ะยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย คิดว่าชนะเพราะการซื้อเสียงไหม ใช่ไหมคะตอบดังๆใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเป็นยังไงคะนักการเมืองที่ซื้อเสียงและเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย เขายอมเสียเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านน่ะ เขาเข้ามาเขาต้องมาถอนทุนคืนจริงไหมคะ แล้วเราได้กินค่าซื้อเสียงกี่วันคะ กี่วันหมดคะ อ่าวันเดียวหมด วันเดียวหมดใช่ไหมแล้วรอรออีกสี่ปีรออีกสี่ปีได้อีกใช่ไหมคะ <laughs> รออีกสี่ปีได้อีกแต่อาจจะมีท้องถิ่นมีอะไรนะแต่มันก็ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่ากับภาษีที่เราต้องเสียกันทุกเดือนใช่ไหมภาษีนู่นภาษีนี่นะและและอีกอย่างหนึ่งก็ เเขาก็เอาภาษีเราไปโกงกินใช่ไหมคะก็ทำให้เรามีหนี้จนทุกวันนี้เพราะเขาไม่มามอง ไม่มามองว่าจะทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เวลาเข้ามาหาเสียงเขาจะบอกว่าเพื่อรากหญ้า เพื่อเกษตรกรใช่ไหมคะแต่เวลาเข้าไปแล้วเพื่อใครคะ เพื่อในทุน เพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกท่านผอ.บอกสมัยหน้า ต้องฝากพี่น้องแล้วล่ะค่ะเพราะว่าพี่น้องเนี่ยหนึ่งเสียงเนี่ยมันมีผลในการเปลี่ยนแปลงประเทศได้เลยนะคะ ท่านมีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีขนาดนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้นักการเมืองโกงหรือนักการเมืองทุนเทาเนี่ยมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของท่านนะคะสมัยต่อไปนะคะเกษตรกรนะคะต้องหมดหนี้ค่ะพี่น้องจริงไหมคะ เกษตรกรต้องหมดหนี้ให้ได้ค่ะนะคะ